ในช่วงของประวัติศาสตร์ไทย ปรากฏวาทะขึ้นว่า น้ำท่วมดีกว่าฝนแล้ง โดยจอมพลป.พิบูลสงคราม เมื่อเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ในปีพ.ศ. 2485 เพื่อปลอบใจประชาชนและย้ำว่าการมีน้ำมากกว่าการขาดน้ำ จากเหตุการณ์จริง เมื่อน้ำท่วมใหญ่กรุงเทพ ปีพ.ศ. 2485 ตรงกับสมัยรัชกาลที่ 8 ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ท่วมจนบริเวณลานพระบรมรูปทรงม้า สามารถใช้เป็นที่แข่งเรือได้ จอมพลป.พิบูลสงคราม ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น จึงพูดแก้เกี้ยวว่า น้ำท่วมดีกว่าฝนแล้ง ซึ่งจริงๆแล้ว น้ำท่วมเมื่อปีพ.ศ. 2485 สร้างความเดือดร้อนไปทั่วพระนคร ส่วนพื้นที่น้ำท่วมได้แก่พื้นที่ที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งสองฝั่ง เชิงสะพาน กระทรวงพาณิชย์ โรงพยาบาลกลาง ถนนวรจักร ซึ่งก็ท่วมหนักไปทั่วพระนคร เมื่อพิจารณาพื้นที่น้ำท่วมก็จะเห็นว่ากินบริเวณกว้าง ระยะเวลาที่น้ำท่วมก็ประมาณ 35 วัน ส่งผลกระทบวิถีชีวิตของประชาชนจำนวนมาก โดยเฉพาะเรื่องสำคัญอย่างยิ่งคืออาหารการกิน ท่านจอมพลป.จึงสั่งให้ทางการชวนประชาชนเพาะถั่วงอก โดยเริ่มจากการเพื่อรับประทานในครัวเรือน เพราะถั่วงอกไม่ต้องอาศัยพื้นที่ดิน ซึ่งนับว่าเหมาะกับสถานการณ์น้ำท่วมอย่างมาก ซึ่งคำกล่าวน้ำท่วมดีกว่าฝนแล้ง ที่จอมพลป.กล่าวไว้นั้น ต้องการให้กำลังใจประชาชนที่ต้องรับกับสถานการณ์น้ำท่วมในครั้งนั้นนั่นเอง เรื่องราวของน้ำท่วมครั้งใหญ่ในปีพ.ศ. 2485 ได้ย้ำเตือนให้เราเห็นว่าไม่ว่าวิกฤตจะหนักแค่ไหน ความร่วมมือร่วมใจจะช่วยให้เราก้าวผ่านไปได้เสมอ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ